สวัสดีค่ะเรื่องของ nutrition หรือโภชนาการไม่ได้ไกลตัวเลย เพราะแค่เลือกกินให้ถูกก็คือการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆ ที่เริ่มได้ทุกวันแล้วรู้ไหมว่า malnutrition หรือภาวะขาดสารอาหารไม่ได้เกิดเฉพาะกับคนที่อดอาหารเท่านั้น แต่คนที่กินเยอะกินจุกจิกก็เสี่ยงได้เหมือนกันนะ วันนี้มารู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ nutrition และ malnutrition ที่ควรรู้พร้อมประโยคใช้งานง่ายๆ ที่เอาไว้ใช้สื่อสารเรื่องสุขภาพได้อย่างดี
Nutrition.
โภชนาการ
Nutritional disorder.
ความผิดปกติทางโภชนาการ
Undernourished.
ที่ขาดสารอาหาร
Malnutrition.
ภาวะขาดสารอาหาร
Starvation.
ภาวะอดอยาก
Famine.
ความอดอยาก
Mineral deficiency.
การขาดแร่ธาตุ
Appetite.
ความอยากอาหาร
Feeding.
การให้อาหาร
Overeating.
การรับประทานมากเกินไป
Anorexia.
ภาวะเบื่ออาหาร
Bulimia.
โรคผิดปกติทางอารมณ์ที่ทำให้กินมากเกินไปแล้ว อาเจียนออก
Overweight.
น้ำหนักเกิน
Obesity.
โรคอ้วน
Diabetes.
โรคเบาหวาน
Saturated fat.
ไขมันอิ่มตัว
Wholesome.
ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
Healthy.
ที่ดีต่อสุขภาพ
Dehydrated food.
อาหารระอบแห้ง
Fermented food.
อาหารหมักดอง
Adulterated food.
อาหารเจือปน เช่นใส่สารเคมีหรือสิ่งแปลกปลอม
Contaminated food.
อาหารปนเปื้อน
Contaminant.
สารปนเปื้อน
Rancid.
ที่เหม็นหืน
Sour.
ที่มีรสเปรี้ยว อาหารที่เสีย
Malodorous.
ที่มีกลิ่นเหม็น
ประโยคตัวอย่างคำศัพท์หมวดโภชนาการ การขาดสารอาหาร
Good nutrition is essential for a strong immune system.
โภชนาการที่ดีมีความจำเป็นต่อระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
Nutritional disorders can affect physical and mental development.
ความผิดปกติทางโภชนาการสามารถส่งผลต่อพัฒนาการทั้งร่างกายและจิตใจ
The child looked undernourished due to poor diet.
เด็กดูขาดสารอาหารเนื่องจากอาหารที่ไม่ดีพอ
Malnutrition is still a major issue in many developing countries.
ภาวะขาดสารอาหารยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในหลายประเทศที่กำลังพัฒนา
Starvation can lead to permanent damage to organs.
ภาวะอดอยากอาจทำให้เกิดความเสียหายถาวรต่ออวัยวะ
The famine was caused by a long period of drought.
ความอดอยากเกิดจากช่วงเวลาฝนแล้งที่ยาวนาน
Iron mineral deficiency often results in anemia.
การขาดธาตุเหล็กมักทำให้เกิดโรคโลหิตจาง
Loss of appetite can be a symptom of illness.
การเบื่ออาหารอาจเป็นอาการหนึ่งของโรค
Breastfeeding is the best form of feeding for infants.
การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นรูปแบบการให้อาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารก
Overeating junk food may lead to long-term health problems.
การกินอาหารขยะมากเกินไปอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพในระยะยาว
Anorexia is a serious mental and physical health issue.
ภาวะเบื่ออาหารเป็นปัญหาสุขภาพจิตและร่างกายที่รุนแรง
Bulimia causes a cycle of overeating and purging.
โรคบูลิเมียทำให้เกิดวงจรของการกินมากเกินไปและการล้วงคออาเจียน
Children who are overweight face higher health risks.
เด็กที่มีน้ำหนักเกินมีความเสี่ยงด้านสุขภาพที่สูงกว่า
Obesity is a growing problem among teenagers.
โรคอ้วนเป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มวัยรุ่น
Type two diabetes is often linked to lifestyle choices.
โรคเบาหวานประเภทสองมักเชื่อมโยงกับพฤติกรรมการใช้ชีวิต
Too much saturated fat can lead to heart disease.
การบริโภคไขมันอิ่มตัวมากเกินไปอาจทำให้เกิดโรคหัวใจ
A wholesome diet keeps the body and mind balanced.
อาหารที่ดีต่อสุขภาพช่วยให้ร่างกายและจิตใจสมดุล
Eating healthy meals daily improves energy and mood.
การกินอาหารดีต่อสุขภาพทุกวันช่วยเพิ่มพลังงานและอารมณ์ให้ดีขึ้น
Dehydrated food is lightweight and perfect for travel.
อาหารระอบแห้งมีน้ำหนักเบาและเหมาะสำหรับการเดินทาง
Fermented food supports gut health and digestion.
อาหารหมักดองช่วยดูแลสุขภาพลำไส้และระบบย่อยอาหาร
Adulterated food poses risks to consumer safety.
อาหารเจือปนก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
Contaminated food should be reported and avoided.
อาหารปนเปื้อนควรถูกแจ้งและหลีกเลี่ยงทันที
A chemical contaminant was found in the water supply.
พบสารปนเปื้อนทางเคมีในระบบจ่ายน้ำ
Rancid oil gives off a strong and unpleasant odor.
น้ำมันเหม็นหืนส่งกลิ่นแรงและไม่น่าใช้
Sour milk is a sign that it's spoiled and unsafe.
นมเปรี้ยวเป็นสัญญาณว่าเสียและไม่ปลอดภัย
The garbage had a malodorous stench that filled the room.
ขยะมีกลิ่นเหม็นที่อบอวลไปทั่วห้อง
คำศัพท์เกี่ยวกับ nutrition และ malnutrition ในภาษาอังกฤษไม่ได้มีประโยชน์แค่เวลาป่วย แต่ยังช่วยให้สื่อสารเรื่องสุขภาพในชีวิตประจำวันได้ชัดเจนขึ้นแถมยังต่อยอดไปถึงการเรียนการทำงาน หรือดูแลคนรอบตัวได้อีกด้วยถ้าอยากเข้าใจเรื่องโภชนาการให้มากขึ้นลองเริ่มจากการรู้ศัพท์แล้วเอาไปใช้จริงแล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปจะมีศัพท์สุขภาพแบบเข้าใจ ง่ายมาแชร์อีกเรื่อยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกเพียบ